ได้ออกพื้นที่ช่วย
ก็
แก้ว
ไป <laughs> ผมไปกับจริงๆไปกับทีมงานละครในรอยรักแบบผู้กำกับชื่อพี่ไก่ตอนนั้นชวนมาแบบว่าไปไหมพี่ทางชุมชนซอยสีลมอะไรเงี้ยเขาทำทำอาหารแจกอะไรเงี้ยครับก็ไปช่วยธรรมดาไม่ได้แบบว่า ก็เรียกอะไรออกสื่อแถลงข่าวอะไร
แสดงว่าเหมือนว่าเปิดเผยกันมากขึ้นไหมครับพี่ป้อง
จริงตอนนั้นนาทีนั้นไม่ได้คิดอย่างอะไรนะครับคิดว่าแบบเออช่วยลำบากก็อย่าไปช่วยกันอะไรก็มีเหมือนเราบอกบุญเนี้ยครับเออใครอยากไปก็ไปได้เลย
แต่ว่าเป็นคนชวนน้องแก้วไปใช่ไหมคะพี่ป้อง
ก็บอกครับว่าเอ้ยอย่ามีไปช่วยน้ำท่วมที่ดอนเมืองสงขลา ว่างก็ไปด้วยกันดีไปทำทำบุญกันอะไรเงี้ยเออ
หลายๆคนหลายหลายคนมองว่าเป็นการเปิดตัวแล้วก็สวีทเลยไหมพี่ป้อง
ผมก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดอะไรนะครับให้ใช้ชีวิตปกติใช่ไหมก็ไป ช่วย ชาวบ้านช่วยอะไรแล้วก็ไปกันก็แค่นั้นเองครับไม่ได้กินมาก
ป้องครับแต่ สภาพที่ออกมามันดูเหมือนจะหวานกันมากเพราะว่าแต่ตัวติดกันตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
โอ้ไม่จริงผมไม่ได้ไปสองคนไปแบบกับน้องผมก็ไปกับเพื่อนเต็มเลยครับคือ ชวนคนที่เราสนิทไปมีพี่มีน้องมีเพื่อนไปแล้วก็คนที่สามารถคิดว่าไปลุยกันได้เพราะมันเหนื่อยแล้วก็พอนั่งเรือไปลึกเหมือนกันนะครับไปหลายๆชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่ ไปแบบส่วนตัวเราไม่ได้ไปแบบสบายไม่ได้ไปแบบว่า ทีมงานชุดใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ดูว่าคนที่พอจะลุยกับเราได้ก็ชวนๆครับ
แสดงว่าน้องแก้วนี่ลุยกับพี่ป้องได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ ก็ลุยได้นะครับ
พี่ป้องค่ะสามารถเรียกว่าเป็นคนรู้ใจได้หรือยังคะพี่ป้อง
ก็คุยกันไปเรื่อยๆครับเพิ่งไม่กี่เดือนเองนะเออยังยังยังใช้เวลาครับ
ถือว่าพัฒนาจากตั้งแต่แรกไหมครับพี่
พัฒนา <laughs> พัฒนาไงครับก็ก็เรื่อยๆครับคนเราไม่ใช่แบบว่าจีบปั๊บเป็นแฟนปุ๊บมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับก็คุยกันไปมีเวลาก็บ้างเจอกันทำงานก็ทำกันไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ซีเรียสมีอะไรดีๆก็ ชวนกันมาทำอะไรเงี้ย
เพราะว่า เจอกันบ่อยไหมคะ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยนะเพราะว่าน้องก็มีงานร้องเพลงต่างจังหวัดใช่ไหมครับผมก็อยู่กรุงเทพไม่ออกไปไหนไม่ค่อยได้ช่วงนี้
แต่แสดงว่าถ้ามีเวลาว่างก็เจอกันใช่ไหมคะพี่ป้อง
แสดง
ก็ถ้าว่างก็เจอกันบ้างครับ
แสดงว่าก็ถึงแม้อยู่ไกลกันก็โทรคุยกันบ่อย
<laughs> ก็โทรคุยกันบ้างครับ
เพราะว่าเห็นส่วนมากถามถามแก้วทีไรก็บอกว่าให้มาถามพี่ป้องมาถามพี่ป้องเอาว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เออ
ก็ เป็นผู้หญิงมั้งครับแล้วตอนแรกโดนข่าวเยอะก็เลยไม่อยากพูดอะไรมากมั้งครับ
ล่าสุดพี่ป้องถามถึงหน่อยว่าโดนซ้อเจ็ดกล่าวถึงอีกแล้ว
เออ
ว่าเป็นว่าประมาณว่ามีพระเอกหน้ายาว
เออ
ยาวไหม อ่าโอเค
ไปมี เอ่อ
ใครนะ
ที่กับโคโยตี้อ่ะพี่
ในห้องน้ำ
ห้องน้ำด้วยโอ้ เนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไหมเนี่ย ผมก็ไม่อยากรู้นะครับว่าคำว่าซ้อเจ็ดคือใครเป็นอะไรแล้วก็เขียนหนึ่งใครก็ไม่ได้บอกชื่อตรงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็ไม่อยากได้บอกว่าก็ไม่อยากไปเถียงอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่ามันก็เวลาเขียนอะไรถึงใครก็ควรจะมีหลักฐานหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยผมมาเขียนได้ดินักข่าวหน้ายาวอะไรเงี้ยก็มันก็พูดได้ถือว่ามันไม่มี เขียนอะไรก็เขียนมันก็ไม่ไม่ดีครับ ไม่ก็วัดกันออกมาเลยว่าใช่ผมเปล่าหรือทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้มันก็ไม่รู้ก็แบบพอพูดอย่างงี้คนก็คิดเป็นผมซึ่งครับผมเขียนด่าคนอื่นอย่างงี้มันมันไม่ไม่ถูกต้อง
เราซีเรียสไหมคะ กับข่าวตัวนี้
ก็ซีเรียสนะเพราะว่า มันเหมือนกับ มันไม่เขียนด่าก็เขียนได้อย่างเงี้ยมันไม่ไม่ถูกต้องใช้สื่อในทางที่ผิดอะครับก็บอกมาเลยว่าใครชื่ออะไรทำอะไรมาอ่ะแล้วถูกผิดก็ผมจะได้มาออกมาบอกว่าผมทำไหมหรือไม่ได้ทำอะไรเงี้ยบอกงี้มันคือผมหรือเปล่าก็ไม่ชัดถ้าผมบอกว่าเออผมเปล่าอ้าว ร้อนตัวมันมันไม่เคลียร์คือเขียนแล้วมันชัดเจนตรงตรงไปตรงมาดีกว่าครับ
จะมี
มันไม่ใช่แค่น้องครับตัวทุกคนนี่แหละครับเข้าใจผิดเพราะว่าอะไรที่มันเขียนถึงเราในทางไม่ดีเนี่ย มันก็ไม่ดีเลยมันก็แรงใช่ไหมเอาซะแบบโอ้โหนึกว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะไรเงี้ย
จะมีฟ้องร้องไหมครับพี่ป้อง
คงไม่นะเพื่อนดารานักแสดงก็โดนกันเยอะใช่ไหมครับก็คงเข้าใจแล้วว่าคนคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
เคยถาม
แล้วแต่จริยธรรมในการ ทำงานในการเขียนข่าวอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็มีภาพหลุดออกมาไอหอมแก้มสาวเออ ภาพยังไงอะไรยังไงเอ่ยตัวนี้
อะอย่างเงี้ยมีหลักฐานโอเค ใช่ไหม
เคลียร์หน่อยค่ะเคลียร์หน่อยเออ
อันนั้นมันก็นานมากแล้วนะครับสมัยหลายปีแล้วยังเป็นเด็กน้อยเกเรอยู่นะครับก็เออก็ไม่เหมาะสมก็ขอโทษด้วยแต่ว่า ก็ไปเที่ยวกันกับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็มีบ้างนะก็เออ
แก้วว่าไงบ้างคะพี่น้องแก้วว่าไง
ก็คุยกันก็บอกเออมันนานแล้วมันก็เรื่องอดีตใช่ไหมฮะมันก็ไปแก้ไขอะไรไม่ได้สมัยนั้นเราก็ไม่ได้มีแฟนไม่ได้คบใครอะไรอย่างงี้ ก็เกเรบ้างตามภาษานะครับตอนนี้ก็เลิกแล้วเลิกแล้ว
ตอนนี้เกเรไหมคะ
ไม่ไม่แล้วครับ
แสดงว่าน้องแก้วเชื่อใจ
น้องแก้วมีงอนอะไรไหมครับ
ฮะ
น้องแก้วมีงอนไหมครับกับข่าวที่ออกมาขนาดเนี้ย
ก็ถามอะครับว่า เป็นยังไงมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าไปงอนตามทุกข่าวมันก็ ปวดหัวพอดีเพราะข่าวมีมาทุกวันใช่ไหมฮะ ก็ ก็คุยกันมากกว่าไม่ได้งอนหรอกครับ
แสดงว่าน้องแก้ว
เซ็งไหมครับกับกับกับข่าวที่ออกมาเรื่อยๆว่าเราเราเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
เซ็งไหมก็ไม่เซ็งเท่าไหร่นะเพราะก็โดนมาตลอดนะครับแต่ว่า ก็เป็นธรรมชาติของข่าวนะที่ว่าเราก็ไม่ได้แบบมีอะไรรุนแรงมากอะไรก็ตามภาษาใครก็โดนกันก็ก็โอเคครับ
ป้องครับแต่เหมือนดูตั้งแต่คบกับแก้วมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะมีข่าวกับสาวๆเยอะ
ข่าวสาวออกมาเยอะมาก
นั่นเลยดิ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันคือไม่รู้เพราะอะไรนะอาจจะเป็นจังหวะ หรือว่า พอเราเริ่มมีข่าวกับแก้วอย่างเงี้ยก็เลยเอาออกมาเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน
ต้องกลัวผู้ใหญ่ทางน้องแก้วจะมองไม่ดีไหมคะ
ก็ทางทุกคนนะครับไม่ใช่ผู้ใหญ่ทางน้องแก้วหรือทางเราทุกคนก็ มันก็ความพฤติไม่ดีมันก็ไม่ดีหมดแหละ